สวัสดียามบ่ายค่ะทุกท่าน ก็ไม่บ่ายซะทีเดียวนะคะทุกคนเที่ยงครึ่ง ออกมานั่งทานอาหารว่างค่ะมะม่วงสุกค่ะ มะม่วงสุกเนาะ ก็เพลินดีค่ะเนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหมคะทุกคน ที่ เดี๋ยวอาหารว่างยามยากอร่อยนะคะ ตอนนี้เงียบแล้วเงียบเงียบเสียงเงียบแล้วค่ะหน้าบ้านมันเสียงดังเพราะว่าเขาทำบ้านใหม่ หน้าบ้านหลังบ้าน ป้าจุ๊บก็เลยถือโอกาสนี้มานั่งทำคลิป สั้นๆสัก 5-6 นาที ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของคนไข้ที่ป้าจุ๊บรับผิดชอบอยู่นะคะทุกคน เกี่ยวกับการทำกายภาพบำบัด ที่2-3 วันที่แล้วป้าจุ๊บพูดยังไม่จบเนาะถามว่าจำเป็นไหม กับการทำกายภาพให้กับคนป่วย จำเป็นนะคะทุกคนอยากจะบอกว่าจำเป็นมากสำหรับคนไข้ที่ติดเตียงเนาะ ที่เกิดว่าถ้าเกิดว่าคนไข้ท่านไหน เส้นยึดเส้นตึง ไม่งอ ไม่สามารถงอเข่าได้แล้วหรือว่า เท้าเขานิ้วเท้า งอเนาะ คือเส้นยึดติดแล้วอะค่ะทุกคนตึงน่ะ แล้วเขาไม่สามารถที่จะ เหยียดออกมานะให้มันตรงได้เหมือนเดิมน่ะเราจำเป็นต้องทำกายภาพให้เขานะคะทุกคนถ้าเกิดว่าพี่เลี้ยงท่านใด คนไหนมีความรู้ แบบนี้ติดตัวมาด้วย ก็น่าจะเป็นผลดีสำหรับ คนไข้รายนั้นๆนะคะทุกคนถ้าเราทำได้น่ะรีบทำให้เขาเลยนะคะทุกคนอย่าคิดเยอะ เพราะว่าการทำสิ่งนี้ให้กับคนไข้เนี่ยมันก็ดีกับตัวเราด้วยกับคนไข้ด้วย ดีต่อหลายๆอย่างนะคือคนไข้เขาก็ จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตอยู่ต่อเนาะอยากจะมี ชีวิตอยู่บางคนนะเนาะอยากจะมีชีวิตอยู่ ยืดยาวออกไปอีกน่ะ ป้าจุ๊บจึงบอกว่ามันจำเป็นนะคะถ้าเกิดว่าใครมีความรู้ตรงนี้ติดตัวมาด้วยถ้าเราทำเป็น ทำให้เขาเลยค่ะทุกคนไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องรอโน่นรอนี่ สำหรับคนที่ยังไม่รู้เคล็ดลับในการทำจริงๆเนาะก็ควรที่จะถามเนาะถาม นักกายภาพที่มาช่วยหรือว่า ถ้าเกิดเขา มีนักกายภาพมาสอนให้เนี่ยแล้วก็ จำให้แม่นค่ะวิธีการ ทำตรงจุดไหนจุดไหนเนาะเอาเท่าที่เราทำได้นะทุกคนไม่ต้องไปฝืนหรอก แต่ว่า จริงๆนะป้าจุ๊บเห็นหลายรายเนาะเขาก็ไม่ได้เป็นเยอะหรอกส่วนมากก็จะเป็น งอขางอเข่า ขายึดเข่ายึดเนาะ ไม่ค่อยจะยืดนะคะทุกคนคือคนไข้บางรายเนี่ยเขาไม่ค่อยขยับ หัวเข่าขยับแข้งขยับขานี่มันก็จะเส้นตึงเนาะ หลายๆอย่างนะถ้าเกิดว่า ทำได้นะมันจะช่วยให้เขาเดินได้เร็วขึ้น โดยที่แบบว่า ไม่ต้องรอให้นักกายภาพมาทำนะคือถ้าเราทำได้นะตัวป้าจุ๊บเนี่ยป้าจุ๊บทำได้อยู่แล้วเพราะว่าป้าจุ๊บก็ได้รับการ สอนมา ตรงเนี้ยโดยตรงจากนายจ้างท่านหนึ่งที่อยู่กรุงเทพจ้างมาสอนมันก็เลยเป็นความรู้ให้กับเราติดตัวป้าจุ๊บมาด้วยป้าจุ๊บก็พอที่จะทำกายภาพให้กับคุณยาย ที่ป้าจุ๊บรับผิดชอบเนี้ยอยู่ได้หลายอย่างตัวป้าจุ๊บ จากการที่เราได้เห็นเนาะมีคุณหมอมาสอนวิธีการ ประเมินการทานอาหารของคนไข้ถ้าเกิดว่าคนไข้ อยู่ในสภาวะที่ลืมกลืนนะคะอย่างเงี้ยป้าจุ๊บเป็นคนจำเก่งนะกับในสิ่งที่เราควรจะรู้เนี่ยป้าจุ๊บจำเก่งนะทุกคน แล้วป้าจุ๊บก็บริหารให้กับคุณยายอยู่ทุกวันจน ตอนนี้ท่าน ทาน เล็กๆน้อยๆทางปากได้บ้างค่ะทุกคน แต่ว่าอาหารที่เป็นพวกที่เป็นกากเยอะๆ เหมือนที่เราทานทุกวันเนี่ยยังไม่ได้ให้ค่ะให้แต่ว่า ผลไม้ที่เป็นแบบกากน้อยๆ ส้มเขียวหวาน อะไรก็ตามเราทำให้คุณยายนะต้องเป็นแบบ ชิ้นเล็กๆบางๆน่ะเราสังเกตเอานะว่าท่านกลืนได้ไหมป้าจุ๊บบริหารตรงบริเวณปากให้ท่านเนี่ยตามที่คุณหมอแนะนำที่นักประเมินการกินน่ะการทานอาหารน่ะ เขาบอกวิธีการมาเนาะซึ่งเราก็อัดวิดีโอส่งไปให้เขาดูว่าใช้ได้ไหมโอเคไหมผ่านไหมอันนี้ป้าจุ๊บอยากจะบอกผ่านเนาะว่าถ้าเราทำได้นะทุกคน อย่ารีรออย่าคิดโน่นคิดนี่ การทำไปแล้วมันจะดีไหมอย่างโน้นอย่างเงี้ย ถ้าเราคิดว่ามันไม่ถูกต้องเราก็ถามเขาปรึกษาเขานะคะทุกคน แล้วเขาก็จะให้คำแนะนำที่ดีที่ถูกต้องให้กับเราเองอีกทีนึง อันนี้ป้าจุ๊บอยากจะฝากไว้นะคะทุกคนมันก็เป็นความรู้รอบตัวแล้วเนาะความรู้อีกอย่างหนึ่งที่เราเอา ไปใช้ได้จริงๆกับ คนไข้ ที่เราจะต้องไปเจอว่า คนนั้นเขาเป็นแบบนี้ไหมคนนี้เป็นแบบนี้ไหม ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นเนาะ การออกกำลังกายมันก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตเราอยู่แล้วถ้าเราทำได้เนาะผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเขาไปไหนไม่ได้อยู่แล้วเราอยู่ว่างๆหรืออะไรยังไงก็ตามเนี่ยออกกำลัง ทำกายภาพบริหารร่างกายให้เขาได้บ้างก็ดีนะคะทุกคนได้บุญได้กุศลเราอย่า ถ้าเกิดเรามีความรู้เนาะเราทำไปเถอะมันเป็นสิ่งที่ดีค่ะเราอย่ากัก ตัวป้าจุ๊บนี่ไม่กักเลยนะจนทุกวันนี้คุณยายท่านมีสุขภาพดีเนาะ สุขภาพดีขึ้นหัวเราะยิ้มแย้มแจ่มใสอยากจะส่งวิดีโอที่ป้าจุ๊บพาคุณยายเล่นโน่นนี่นั่นให้ดูจริงๆแต่ว่ามันทำไม่ได้เพราะว่า เขาไม่อนุญาตให้เราเอาคุณยายออกสื่อเนาะ สำหรับคลิปนี้ป้าจุ๊บขอจบไว้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวจะทานมะม่วงต่อค่ะ อร่อยค่ะอร่อยหวานกรอบเลยแหละ เดี๋ยวเราคุยกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกท่านเดี๋ยวป้าจุ๊บจะมาบอกวิธีการทำกายภาพช่วงขา เนาะช่วงขาแล้วก็ข้อเท้า ให้ฟังค่ะว่าควรจะทำแบบไหน ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่คอยเข้ามารับชมคลิปให้กับป้าจุ๊บขอบพระคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขอีก2วันเนี้ย เฮงๆรวยๆกันนะคะทุกคนเดี๋ยวป้าจุ๊บจะทำคลิป เกี่ยวกับนกมันชอบมาคุยกันในบ้านน่ะให้ฟังนะคะว่า มันคุยอะไรกันบ้าง ขอบพระคุณค่ะทุกท่านขอบพระคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะสวัสดีค่ะ ดูบรรยากาศค่ะ